ครับผลประกอบการลูกทีมปีนี้เราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เรียกได้ว่าสูสีเหมือนทุกปี แต่เสียดายปีนี้กัปตันทีมสีน้ำเงินเขามีอาการบาดเจ็บเลยมาร่วมสนุกในวันนี้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรก็ขอให้พี่โป๊ปหายเร็วๆแล้วก็กลับมาซ้อมกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจับสีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้น เดี๋ยวเราก็จะเริ่มนัดซ้อมกันเชื่อว่าเดี๋ยวมีภาพให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
คนไหนคือตัวเก่งครับผมทีมเรา
ทีมผมเหรอ
ตัวเก่ง
นี่ก็ฟิต
อ่าวิ่งเร็ว
ทีมผมเนี่ยเราเน้นทั้งตัวเกรงแบบเกรงแบบเกรง
อ่า
แล้วก็ตึงด้วย
อาตึงด้วยหู
ขาตึงไปหมดแล้ว
ขาขาโทษทีอ่าขา
แต่ว่า
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าวันซ้อมเดี๋ยวทุกคนก็มาเคาะสนิมกันผมเชื่อว่าวันซ้อมมันจะสนุกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆนักแสดงได้เหมือนได้รวมตัวกันเล่นกีฬา แล้วก็จะมีทั้งเตะฟุตบอลด้วยเตะด้วยเท้าขิงด้วยปากอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกันทุกปีครับ
อ่าแล้วทีมเราเป็นไงครับคนดีอยู่ในแก๊งเรา เกือบ
ได้ไปกี่คนคะ
ได้
อุ้ยบอยลืมคิดเลย
อุ้ย ครบเลยครบเลย
รุ่นเด็กรุ่นเด็กไม่เท่าไหร่รุ่นใหญ่
หุยเจมส์จีอาเล็กหุยอาเล็กอยู่สีเรา
อ่า เออ
โชโชคดีนะไอ้เป็กไม่ต้องมา
เออ
<laughs> ใช่ก็ก็คิดว่าน่าจะสนุกสนานมากกว่าฝีมือ
คือ
<laughs> ฝีมือคงไม่ไม่เน้นคงเน้นเฮฮา
อ๋อไม่เน้นฝีมือเน้นโชว์
คงเน้นเฮฮาใช่ฮะใช่
เออ อ่ะเก้าเป็นไงมั้งกังวลไหมครับกับทีมเราอุ้ยทีมเราน่าอ่อนหมดเลยลูก
ครับผม ไม่กังวลแน่นอนนะ เพราะว่าผมมีไมกี้ครับ ไมกี้มีอะไรจะพูดนะเมื่อกี้
อ่ะ
อุ้ยมีอะไรโยนให้ไมกี้พูดเดียวเลยโอ้
สะโพกของทีม
เออ
โห
ผมว่าวันนี้ผมโดนทั้งคืนแน่เลย
<laughs> ไม่กังวลเลยครับ เพราะว่าเรามีพี่โป๊ปเป็นพี่ใหญ่ของทีมนะพี่โป๊ปก็เป็นเป็นคนที่เตะฟุตบอลเก่งมากๆ
ใช่ครับ
ผมคิดว่าแกมีแผนมีแท็กติกอะไรมาให้พวกมาพาพวกเราชนะแน่นอนครับ
อ่า เออไมกี้ปีนี้เราสตาร์ทเราพร้อมไหมรองเท้าเพราะปีที่แล้วเราค่อนข้างมี
ผมยืม สตาร์ทผมยืมพี่ก้าวนะครับ
ปีที่แล้วยืมกับ
ไม่ปีที่แล้วผมก็จะขอยืมพี่ก้าวพี่ก้าวลืม
อ่า
อ่าพี่ขอโทษ
จำได้
จำได้ไหม
พี่จำได้ดีเลย แนะน้องอะหน้าเหวอเลยตอนที่บอกพี่ก้าวเอามาไหม ผมอะพี่ เอาอะไรวะ เอาอะไรมาวะตาใสแล้ววันนั้นวันแข่ง
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
พี่ขอโทษ
อย่าไหว้ผม
ปีนี้เอาใหม่นะ
อ่ะไมกี้หนักใจตรงไหนบ้าง
อะไรนะครับ
ไมกี้หนักใจตรงไหนบ้าง
ปีนี้ไม่หนักใจครับเพราะผมคิดว่าน่าจะชนะอยู่แล้วครับ
โอ้โห
ขอโทษพี่เกณฑ์ไว้ก่อนเลยนะครับ
อย่าไปยกมือไหว้เขาดิเดี๋ยวมันดูไม่แข็งแกร่ง
ไม่เป็นไร อย่าว่าอย่าว่าพี่รู้สึกโต
เออ
แต่ว่านั่นแหละครับ
อ่ะ
ไม่ไม่เข้าประตูก็ชนเสาไว้ก่อน
แป๊บนึงทำไมทำไมทำไมสีน้ำเงินดูเก่งกันทุกคนเลยอ่ะ
พี่สมิธ
อ่ะสมิธเป็นไงบ้างทีมเรามีอะไรที่จะไปแข่งกับสีแดง
โอ้เห็น เห็นดูหนังทรงแล้ว
นี่เขาวิ่งเก่งนะคนนี้
สู้ได้ คือตอนแรกพอจับสีแดงมาแรกสีแดงเขาก็ตัวตึงอยู่
อ่า
แต่พอจับไปจับมาก็
อ่า
ผมว่าสูสีผมว่าสูสีปีนี้สูสีสูสี
สูสีสูสีครับสูสี
อ่ะพี่เซนนะเป็นไงบ้างกับทีมเราสีน้ำเงินกับหัวหน้าทีมเป็นพี่โป๊ป
พี่เซนครับ
ผมรู้สึกว่า อนาคตแชมป์มาแล้วครับ
นี่
เพราะว่าทางพี่ก้าวทางพี่โป๊ปนี่รู้สึกว่าแบบแชมป์แน่นอน นะครับ
อ่า
ประมาณนั้นไม่ได้ว่านะครับพี่ครับ
เฮ้ยอย่าว่าพี่รู้สึกโต
อ่ะพี่เพื่อนกับน้องมีนขยับมาลูกอ่ะเป็นไงบ้างทีมเราซิกแพคดีมากขยับมาเป็นไง
ครับ
อ่ะน้องน้องน้องเพื่อนขยับมา
ทีมเราเลยนะ
ซิกแพคดีมากเมื่อกี้ภาพจำไปตรงนั้นเออ
จำเลย
เป็นไงบ้างเพื่อน
วันนี้ครับ วันนี้ก็ดีครับได้อยู่สีที่อยากอยู่ครับ
อ่ะทำไมอ่ะ
เป็นสีวันเกิดเราไง
อ๋อ
สีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
แล้วถ้ามันสมมติถ้ามันได้สีแดงขึ้นไปเรามันจะยังไงอ่ะ
ขอแลกกับ
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวขอแลกเอา
เอออ่ะน้องมีนเป็นไงบ้างมีน
ครับ
สีน้ำเงินปีที่แล้วสีอะไร
มีไหน
มีหลายมีนมากมีนเอามีน
มีไหนเนี่ย
เอาเสียงให้หมดก่อน
มีไหน
ก็ไม่ได้อยู่พี่เกตทุกปีเลยอ่ะ
เออนี่เล็งไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่
แต่ว่าเห็นพี่เกตบอกว่าตอนซ้อมไปเคาะสนิมเคาะแค่ทีมพี่นะพี่ทีมผมไม่มีสนิมก่อนเลยนะครับ
โอ้โห ทำไมอะทำไมทีมเรามันยังไงฟิตมากแค่ไหน
เออไม่ฟิตครับแต่เด็กครับ
อุ้ย
ให้เกียรติให้เกียรติพี่บอยยืนค้ำ
พี่บอยเอาไม้เท้าเอา
อุตส่าห์ยืนห่างๆแล้วตอนนี้
อ่ะขยับมาอู๋กับมีนนิชกุลอาทีมเราเออเป็นหน้าเป็นตาอ่ะน้องพลขยับมาลูกเสียงเปลี่ยนเลยเสียงเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอยยืนรอแป๊บนึงบอยอย่าขยับพี่บอยอย่าขยับเยอะกับอ่ะเป็นไงจ๊ะ สองคน อ่ะความฟิตเป็นยังไงบ้าง
พี่พลก่อนเลยครับ
ก็ฟิตดูจากกัปตันทีมผมก็รู้ว่าฟิตอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวผมก็ฟิตอยู่แล้วผมว่าเชื่อเชื่อมั่นในทีมสีแดงแน่นอนว่าชนะแน่นอน
จริงๆเป็นอย่างนี้
มั่นใจไหมว่าถ้วยจะเป็นของทีมสีแดงอีก
พี่เกณได้มากี่ปีแล้ว
สองปีก็ปีนี้ปีที่สาม
แน่นอนอยู่แล้ว
เอาได้ไปเลยเหรอ
ใช่ได้เลยชัวร์
อยากลองอยากลองยกดูว่า ไม่เคยยกเลยอ่ะ
อ่ะอู๋ก็มีเป็นไงบ้างกับหัวหน้าทีมเรา
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับได้อยู่กับพี่ชายครับพี่กระทิงครับแล้วก็มีพี่เกดด้วยสบาย
โอ้ยอยู่กับกระทิงด้วย
ไม่แต่อยู่มาสองสองปีนี้ไม่เคยได้แชมป์เลยฮะ
อ๋อ
อันนี้
ปีนี้ล่ะแล้วถ้าปีนี้อะ
ก็อยากได้ครับอยากได้อยากอยากได้ครับ
แล้วอู๋ลูก
ครับปีที่แล้วก็อยู่กับพี่เกดครับก็ดีใจครับได้อยู่กับพี่เกดอีกปีหนึ่ง
ได้แชมป์อีก
แล้วก็ที่สำคัญก็ได้อยู่กับเพื่อนด้วยครับ ได้อยู่กับพี่กัฟด้วย ก็น่าจะเป็นทีมเวิร์กที่ดีครับ
ปีนี้จะยิงลูกโทษไหมลูก
พูดแล้วเจ็บมากเลยครับลูกโทษ
อย่างนี้แหละ
เพราะปีที่แล้วยิงไม่เข้า
สมมุติว่าถ้าปีที่แล้วยิงไม่เข้าอ่ะมันจะจำไปปีหนึ่ง
ครับ
ใกล้จะถึงเวลาแก้ตัวแล้วครับ
โอเคครับ
ไม่งั้นอู๋มาฟังคนที่เคยยิงเข้าไหม
ครับ
ตบมือตบมือ
ผมก็ไม่อยากพูดอะไรมาก
อ่ะพูดนิดนึง
แต่ว่าปีนี้ผมก็จะพาน้องๆทีมสีแดง
อ่า
เข้าสู่วงการของการนวด หลังจากเตะบอลเสร็จเราก็จะพาน้องไปผ่อนคลาย เพราะว่ามีร้านนวดอยู่ข้างๆสนามเตะบอลเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
มันต้องมันต้องนวดแบบไหนนวดแบบตรงไหนเป็นพิเศษไหม
เป็น relax and spa นวดสบายสบายๆคุยกับผมเสียงแข็งนะเนี่ยคุณอ่ะ
พี่บอยเราอยู่มานานเราจะพูดอะไรก็ได้
แค่นี้ครับ
แล้วพี่บอยเป็นไงรู้สึกไงกับทีมเราที่แบบว่าคนดีที่ไหนมาอยู่ตรงนี้กันรวมกันหมด
ครับผมทีมผมก็คือมีคุณเกสเนี่ยเป็นหัวหอกก็พอแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยเราเน้นสร้างสีสันอยู่แล้ว เราอยากให้คนดูฟุตบอลเนี่ยดูแล้วก็มีรอยยิ้มสนุกสนาน เราไม่มุ่งเรื่องการแข่งขันผลการแข่งขันเราไม่เอา ก็วัดได้จากผมก็แพ้มาทุกปี ทุกคนก็เห็นอยู่
อ่ะ
ใช่ไหม
พี่เกสกังวลไหมพอพี่บอยไปอยู่แล้วทีมเราจะ
ไม่กังวลเลย อันนี้คือความสนุกสนานล้วนๆคอยดูนะว่าพวกผมไม่เอาจริง แต่พวกผมก็จะชนะอยู่ดี
ใช่ แล้วคุณลองคิดดูผู้จัดการทีมเราเป็นใคร คุณเจนนี่ ซึ่งเขาการันตีว่าเขาได้แชมป์มาทุกปี แต่เขาอาจจะลืมคิดไปว่าความจริงแล้วเนี่ยที่ได้แชมป์เนี่ยผลมันไม่ได้มาจากผู้จัดการแต่มันมาจากกัปตันคนเก่านั่นเอง ก็คือแพ้ตลอด เดี๋ยวรู้
อ่ะแล้วกังวลไหมพี่แอนมีอะไรฝากถึงพี่แอนไหมเพราะว่าเขาเป็นคนที่อัดฉีดตลอดนะครั้งที่แล้วก็อัดฉีดเงินนะ
ก็
อุ๊ยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ
หรอ
อ้าว
พี่แอน
เขาลือเหรอ
พี่แอนก็หลุดออกจากผมไปแล้วก็ไปได้ดีแล้วพี่แอนด้วยครับผม
อ่ะให้หัวหน้าทีมกับ
อ่ะครับ
ฝาก
โอเค
รับบัตรยังไงอะไรยังไง
ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ หนึ่ง มีนา
ครับผม
ก็จะมีรับบัตรที่สามย่านมิตรทาวน์ใช่ไหมอันนี้คือฟุตบอลช่องสามเนี่ยเราไม่มีขายบัตรนะครับ ก็คือ
ไม่มี
เป็นบัตรฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปรับบัตรก็จะได้ไปดูในสนามศุภชลาศัยในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปดูในสนามก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าผ่านทางช่อง สาม ได้
ครับก็อย่างที่พี่ๆได้บอกกันไปฮะวันวันจริงเราไปเจอกันที่งานฮะเตรียมตัวกันไปให้พร้อมก็จะอย่างที่ทุกๆปีก็บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบว่าแนวอบอุ่นมาสนุกสนานด้วยกันแบบว่าทุกคนก็แบบว่าตั้งใจซ้อมกันเต็มที่แต่พอมาเจอกันที่สนามจริงๆเนี่ยทุกคนก็แบบว่าสู้กันแบบเป็นพี่เป็นน้อง
ถูกต้อง ใช่ครับ
จบเกมก็คือสนุกสนานเฮฮากันทั่วไป
ครับ โอเคสุดท้ายนะครับที่สำคัญนะครับ เราก็อยากมอบความสุขให้กับแฟนคลับนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นวันเดียวที่แฟนคลับมารวมตัวกัน แล้วก็ใกล้ชิดกับศิลปินที่ตัวเองรักนะครับ ก็มาดูกันเยอะๆนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ